เช้านี้เราก็เรียก Grab มาส่งที่ข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ departure แต่ว่าทำไมคนมายืนรอกันไม่รู้อะ
ก็เขาก็ไม่ได้ตรวจตั๋วอะไรนี่
departure ก็แปลว่าเครื่องบินออก แล้วเขามารอคืออะไรอะ ถ้าเกิดเป็นขาเข้าก็ว่าไปอย่างใช่ปะ แต่เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรนี่นะ ทำไมถึงมีคนมายืนรอวะ ไม่เข้าใจ ถ้าเขาจะยืนรอนี่ก็คือยืนรอขาเข้าสิ ขาเข้าประเทศอ่ะ อันนี้มันขาออก เมื่อกี้มีเงินดองเหลืออยู่130,000ทั้งหมดนี้ก็8 ดอลลาร์ Singapore
200กว่าบาทน่ะ ประมาณ200
ใบแรก19 โล
ไอ้เหี้ย
เราซื้อน้ำหนักมาเท่าไหร่20ไหม ตึกตึก ตึกตึก ไอ้ยา
อ่ะเอานี่เบากว่าเหรอ
18 โล
อ้าว
วันนี้เราจะขึ้นสายการบิน VietJet Air ไปแล้วกระเป๋า2ใบ เมื่อกี้เช็คอินที่เคาน์เตอร์ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว เช็คอินตรงนี้ผ่านตม.ตรงนี้ใกล้มาก
อ๋อ
เมื่อกี้นี้เขาถามอะไรบ้าง
เขาถามหาตั๋วหลังจาก Singapore ไปไหน
เขาถามว่าจะไป Singapore กี่วัน
ใช่
แล้วจาก Singapore เนี่ยจะไปไหนต่อ
แล้วก็ถามใบฉีดวัคซีนโควิดด้วย Singapore ยังตรวจอยู่เรามีตั๋วไปต่ออยู่พอดีเราก็เลยโชว์ให้เขาดูจากในมือถือแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะถ้าเรายังไม่ได้ซื้อเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ข้างบนนี้คือชั้น departure แต่เดี๋ยวจีจะลองลงไปข้างล่างดู เพราะว่าตอนขามาไม่ได้ดูอะไรเลย เพราะว่ามันดึกแล้ว เนี่ยทำไมถึงมีคนมายืนรอตรงนี้จีก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นขาออกนะ ขาตอนขึ้นเครื่องไปต่างประเทศอ่ะ อยากจะลงไปข้างล่างตรงชั้น arrival อ่ะ ไม่รู้ลงยังไงนะ ข้างนอกไม่มีทางลงนะ เดินมาสุดแล้วเนี่ยไม่มีทางลง ข้างใน ก็ไม่มีลิฟต์นะ หรือว่าเราต้องเดินไปให้สุด ตรงนี้เราก็เดินแล้วนี่ มันตันอ่ะ อันนี้คือชั้น departure ลงแท็กซี่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เดินเข้าไปก็คือเช็คอินกระเป๋าขึ้นเครื่องไปต่างประเทศ แล้วทีเนี้ยมันจะมีรูอยู่รูนึงอยู่ตรงนี้ <laughs> คือข้างในอ่ะไม่มีบันไดเลื่อน ไม่มีลิฟต์ ไม่มีอะไรที่มันสามารถที่จะขึ้นหรือลงได้เลยนะ เราต้องเดินออกมาเพื่อที่จะเข้ารูนี้
อ๋อ
มีข้างบนกับข้างล่าง arrival อยู่ข้างล่าง แสดงว่าเวลาเราขามา เราต้องขึ้นมาข้างบน คือ arrival อยู่ชั้น1ใช่ป่ะ แล้วก็เราต้องขึ้นมาชั้น2เพื่อที่จะเรียกแท็กซี่ขึ้นมา ปกติเขาจะมีจุดชมเครื่องบินใช่ป่ะ อันนี้ไม่ใช่จุดชมเครื่องบินนะ จุดชมคนรับกระเป๋า อันนี้เขาบอกว่ามีโควิด test area ด้วยนะ
อ๋อหรือไอ้ที่นั่งตรงนั้นนึกว่าตัดผม
เดินลงมาชั้น1แล้ว ตอนขา arrival อ่ะ พอลงเครื่องใช่ปะมันก็จะออกมาทางตรงนั้นอ่ะ ป้ายสีน้ำเงินตรงนั้นอ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็เดินตรงมา ทางซ้ายสุดก็จะเป็นแท็กซี่ ทางขวาสุดก็จะเป็นป้ายรถเมล์ เดี๋ยวเราไปดูป้ายรถเมล์กัน นี่ไงเขาก็เขียน bus station เนี่ย ตอนขามาวันแรกมันมาดึกแล้วไง แล้วพวกเราก็คิดว่าอยากจะนั่งแท็กซี่อยู่แล้ว ไม่ได้จะไปนะมาดูเฉยๆ เบนทัน152เนี่ย รู้จักอยู่ที่เดียวอ่ะเบนทัน นั่งรถเมล์ก็ถูกดี แต่ว่าจีคิดว่าถ้าเกิดว่าใครมาแล้วว่ามีกระเป๋าอะแท็กซี่ยังไงก็คุ้ม เพราะว่ามันก็ไม่แพงเรียก Grab อะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูแท็กซี่นะ
แนะนำว่าก่อนมาให้โหลดแอปที่ชื่อว่าเวียดนามบัส
ยังไงคนมาเที่ยวก็ต้องมีกระเป๋าอะ
อ๋อใช่
กระเป๋าใหญ่ยังไงนั่งแท็กซี่ก็ไม่แพง นั่งแท็กซี่จากที่นี่เข้าเมืองก็น่าจะสักประมาณ200 บาท
หรือเรียก Grab ก็ราคาพอๆกัน
เนี่ยเขาเขียนว่า bus station เห็นปะคนลงเครื่องมา ก็จะมาลงตรงนี้ คนรอก็รออยู่ข้างนอกร้อนๆแบบนี้ แปลกดีเนาะ Arrival อยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ ที่คนมุงๆกันอะเนี่ยป้ายตรงเนี้ย เสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายมา มันก็จะเจอแท็กซี่ ป้ายเนี้ยก็เขียนแท็กซี่ใช่ป่ะ ตรงไปปุ๊บ แต่ว่านะ แท็กซี่คันแรกๆอ่ะ มันก็จะเป็นแบบไม่ใช่มิเตอร์นะ เราต้องถามเขาดีๆว่าเป็นมิเตอร์หรือเปล่า นี่ไงคนก็จะมาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้ แต่บางทีก็จะไม่ใช่มิเตอร์ ต้องถามเขาดีๆ พวกร้านอาหารอะไรก็อยู่ข้างนอกหมดเลย ข้างในไม่มีร้านอาหารอะไรเลยนะ มีแต่ซิมขาย จาก Arrival ตรงนั้นใช่ไหมถ้าใครจะกดเงิน ยังไม่มีเงินดองเลย ก็นี่เลย ตู้ ATM อันนี้อะไรอ่ะเดลหรือลา ทำไมมันขาวๆ ตรงนี้ก็คือ international ส่วนถ้าเกิดว่าเดินตรงไปก็คือ domestic
โอ้
ยังมีอีก terminal หนึ่ง
นี่อีกตึกหนึ่ง ใครมาต่อเครื่องบินในประเทศก็เดินไปนู่นเลย <laughs> ก็กฎของสนามบินนี้ผู้โดยสารขาออกจะต้อง
สนามบินนี้เหรอ หรือทุกที่ทั่วโลก
สนาม เฉพาะของประเทศเวียดนามสนามบินขาออกทุกแห่งของประเทศเวียดนามที่ออกนอกประเทศ ถ้าเกิดมีเงินสดจำว่าเงินสดเกิน 5,000 US ดอลลาร์ถ้ามีจิวเวลรี่พวกเพชรพลอยต่างๆน้ำหนักรวมเกิน300กรัมถ้าเกิดมีเหล็กหรือหินซึ่งรวมถึงทองด้วยในมูลค่าเกิน300ล้านดอล <laughs> มันเท่าไหร่วะประมาณ 450,000
450,000 บาท
หรือถ้ามีพวกนี้ต้อง declare
ถ้ามีจิวเวลรี่ทองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีมูลค่ามากกว่า 450,000 บาท หรือ 300,000 ดอง ก็คือต้อง declare
Declare
เดี๋ยวเรากำลังจะผ่านตม.แล้วนะ อยู่ข้างหน้านี้นะ ที่นี่เขาให้ถอดรองเท้าทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบอะไรก็ถอดหมดเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีกระเป๋าเล็กๆอ่ะ เราก็เอาจับใส่กระเป๋าใหญ่ให้หมด แบบรวมเป็นที่เดียวกันอ่ะ แล้วก็พวกโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ก็แยกออกมา ของเราประตู10ที่นี่สนามบินไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ
เรียกว่าขึ้นรถแน่เลย
เออว่ะ
ตรงข้างล่างแบบนี้
ตรวจพาสปอร์ต เนื่องจากเราเป็น low cost เราก็ต้องขึ้นรถเมล์ไป โอ้ ขึ้นข้างหลังเลย วิธีขึ้นทั้งหน้าทั้งหลัง ที่นั่งของเราเบอร์ 30 Take off ประมาณบ่ายสองเกือบเกือบครึ่ง เข้ามาในกลุ่มไม่กลุ่ม ออกมาแล้ว
Để cập nhật thông tin về lịch bay, đặt giữ chỗ và các chương trình khuyến mãi chuyến bay tới. Xin trân trọng cảm ơn. Ladies and gentlemen, welcome to Changi International Airport, Singapore. The local time is 10 past 5, and the outside temperature is around 29 degrees Celsius. Please remain seated with your belt before leaving the aircraft. Please ensure that you have all.
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
Và không sử dụng bất cứ thiết bị điện tử nào cho đến khi rời khỏi máy bay. Quý khách lưu ý không hút thuốc, bao gồm cả thuốc lá điện tử và.
Thank you. เดินเข้ามาถึง ฝา ถึงแล้ว Singapore ทำไมไม่ค่อยตื่นเต้นมากสักเท่าไหร่เหมือนตอนมาครั้งแรกมาครั้งแรกนี่ตื่นเต้นมาก Arrival Arrival Have you submit your SG arrival card? ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ submit มาเขาก็มีบาร์โค้ด QR code ให้ยิงแล้วก็ submit เอาตอนนี้เลยก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเน็ตก็มีเน็ตไหม ของประเทศไทยอ่ะ ใช้แบบ automate ได้ด้วยนะ ออฟกรอกฟอร์มมาแล้วใช่ไหม
บอกแล้ว
automate ทางนี้ all passport ทางนี้เราจะเอา automate หรือจะเอาให้เจอหน้าคน แต่ใจจริงจีอยากไปตมมากกว่าว่ะ คนน้อยดี อันนี้คนเยอะอะ
โอ้ตมจะได้ปั๊มด้วยนะ
เออ ไปตมดีกว่า
ไปปั๊ม
ผ่านตมข้างหลังมาแล้วเขาไม่ปั๊มให้ล่ะ อุตส่าห์จะเข้าช่องตมเพื่อที่จะได้ตาปั๊ม ไม่มีตาปั๊ม
ไม่ปั๊มเลยแล้วให้ลงทะเบียน SG อะไรวอลการ์ดอะไรเนี่ย
มาเพื่ออะไร
ไม่เห็นได้ทำเลย
ไม่เห็นตรวจอะไรเลยอ่ะ
หรือว่าเขาจะไล่ข้อมูลอยู่แล้ว
ของเรา VJ 815สายพานที่
เคาน์เตอร์สี่
4ได้แล้วใบแรก มาแล้วสีชมพู ปิกาจู
โอ้
เป็นสนามบินที่หรูมาก ห้องน้ำหรูมาก
หอมด้วย
เมื่อกี้ออกมาจากตรงนี้ ออกช่อง nothing to declare แต่เห็นมีคนสแกนกระเป๋าเยอะเลย ไม่รู้ทำไมนะ เมื่อกี้ออกมาจากทางนี้ ตรงมาก็มีบอกว่า bus to city แต่เราไม่ได้ไป bus นะอ๋อนี่ไง MRT ไปทางขวาเหรอ ถ้า bus to city ก็คือลงข้างล่างตรงนี้ MRT ก็ไปทางนี้ เนี่ยคนส่วนใหญ่เขาก็เดินไปทางนี้ทั้งนั้นแหละ ตรงนี้ก็คือแท็กซี่เข้าเมือง ถ้าตรงไปก็เป็น MRT เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จะ6 โมงแล้วเหรอ ที่นี่เร็วกว่าที่ไทย มีหน้าทำไม6 โมงแล้วอะนั่งเครื่องมาตั้งแต่บ่าย 2มาที่นี่ <laughs> 6 โมงได้ไงอะชั่วโมงเดียว มันไม่ได้มีรถไฟโดยตรงเหรอ ต้องนั่ง bus ไปอีกทีหนึ่ง มันมีทางแยกนะ ถ้า bus to Jewel T1 ทางซ้าย bus to MRT ไปทางขวา ของเราไปทางขวา bus ถึงแล้ว นั่ง bus อันนี้มาถึง Terminal 3ตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal 3เรามาจาก Terminal 4นั่งรถบัสไกลมาก ทีนี้ก็จะหาไป MRT
Train to City
นี่นี่นี่ Train to City คืออันนี้ บันไดเลื่อนทีเดียวสองชั้น ลงบันไดเลื่อนมา ลงมาจากบันไดเลื่อนตรงนั้น เลี้ยวขวาตรงนี้ป้ายมันก็เขียนว่า MRT มีเงินอยู่แค่8 Singapore ดอลลาร์ Ticket Service Kiosk ใช้บัตร ATM แปะเฉยเลยอ่ะ ขึ้นไปก่อนมันมีอยู่แค่คันเดียวอะนะ ถึงแล้วทานาเมล่า แล้วก็เดินข้ามมาก็เขียนว่า To City เมื่อกี้ลงมาจากบันไดเลื่อนตรงนี้ ตอนนี้คือกำลังหาทางออก มันไม่ได้บอกว่าตัดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอกเลยตกลง กูไม่รู้ว่าเสียตังค์เท่าไหร่
ค่ารถไฟเมื่อกี้นี้จากสนามบินมาที่พญาเลบาก็ประมาณ 1.6 เหรียญสิงคโปร์